มาพี่น้อง มาแม่แสงเก็บผักกาดมาแล้ว ว่าหั่นตอนไปเก็บลืมเอาให้เบิ่ง จะมาลวก เก็บมาแล้วค่ะ ตั้งหม้อแล้ว ปิดไว้สักแป๊บ ฮ้อนแดดพี่น้องเอ้ย แดด เสร็จเรียบร้อย มีเขียพวง ผักกาดพี่น้อง มากินมัน มีหยังแหน่ ข้าวเหนียว เบิ่งกับข้าว น้องสาว น้องสาวแม่ยายแสงทำไว้ให้ มีทอดไข่ เนื้อ ปลาร้าสับ เห็นบ่ หันทางนี้ เออ มานี่ กินกันพี่น้อง โอ้ย ผลไม้ ผลไม้ก็มีนี่ พี่น้องมึง ส้มเขียวหวาน กล้วย นี่ อันเอี้ย พี่สาวมาหา หาแต่แนวให้กินกล้วย กล้วยเพิ่นปลูกพี่น้อง ส้มเขียวหวานก็ไปซื้อมา ทอดไข่ ทอดเนื้อ ทอดเนื้อเด้พี่น้อง บ่แม่นหมู แล้วก็บองปลาแดก ปลาร้าสับเนาะ ผักต้ม มา อันนี้กิน มันสิเหลียวเห็นหน้าข้อยบ่ มา เอา สิกลับกล้องจั่งใด โอ้ย หัวปีถิ่มคุลูนอยู่พุ้นพี่น้อง กลับมาทางนี้ มากินกัน แซ่บๆ มาเด้อ เออ เบิ่งพุ้น ยายหน่อย ยายหยังอยู่ไสล่ะ พัดลม พัดลมมาใกล้ๆ กัน พัดลมก็ดัง เสียงดังกงเลงกงเลง อ้าว มา กิน ต้องเขา ป๊าด พ่อแม่พี่น้องป้องปายว่านี่ นึ่งข้าวไว้ให้ <laughs> เขานึ่งข้าวไว้ถ่า ยังเต็มกล่องอยู่ ผัวกับเมีย ผัวกับเมียเขาไปทำงาน น้องสาว น้องสาวกับน้องเขยไปทำงาน เฮ็ดเตรียมไว้ให้พี่น้อง เตรียมไว้ให้ ย้านแต่บ่ได้กิน ย้านแต่เขาย้านข่อยจ่อย <laughs> พี่น้อง เขาย้านข่อยจ่อย เขาเตรียมไว้ให้เบิ่งพุ่น แม่เขา ข้าวเหนียวเนาะ เหนียวสมชื่อ โอ้ย ข้าวเย็นตัวนี้ข้างหลัง กินหมดนี่เฮ็ดจั่งใด แล้วไป ก็บ่ได้เปิดดูพี่น้อง เนาะ บัดนี้ ลงมือแล้วเด้ ลวกผักแซ่บๆ ลวกผัก เดี๋ยวสิเอาไปให้เบิ่ง นี่แต่อยากปลูก ปลูกไว้แล้ว สองคนผัวกับเมีย กินบ่ทัน ปล่อยให้มันเป็นดอก ขึ้นแก่สากหลากอยู่ ถ้ามันอยู่ใกล้ๆ แม่ใหญ่แสงมาเก็บไปกิน แต่บัดนี้มันก็ไกลเติบอยู่ บ่มันไกล บ่มันไกลย้อนหยังเด้ ไกลย้อนแม่ใหญ่แสงขี่รถบ่เป็น ถ้าข้อยขี่รถเป็นนะ มาเก็บ บ่ให้มันเป็นดอก เก็บไปขายก็มันบ่พอสิได้ขายพี่น้อง มีแปลงสองแปลง สองแปลงน้อยๆ ปลูกไว้พอได้กินผัวกับเมียหั้นนะ จั่งบ่ได้ซื้อ ก็เฮ็ดแต่งาน ทำงาน เลิกงานแล้วก็ไปแล่นวิน แล่นแกร็บ ผู้ผัวแล่นแกร็บ ผู้เมียแล่นวิน กลับมาก็ค่ำ กินก็สิกินส่ำใดเนาะพี่น้อง แต่ว่าเฮ็ดไว้ พอบ่ได้ซื้อว่าซั่น ว่าสิต้มกล้วย กล้วยก็งามงามพี่น้อง กล้วยก็ปลูกเอง ตัดแล้วก็ไปแจก แจกหมู่ที่หม่องทำงาน บอกให้ไปขายก็ พอกระเทินขาย ตัดเคี่ยไปขายเลย เนาะ แซ่บ เอาพี่น้อง อีกส่ำนี้ คลิปนี้ยาว กินข้าวกัน เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า ขอโทษขออภัยเด้อ อันใดบ่สมมาพาควรก็ได้